คือจะต้องบอกเลยว่า ผู้หญิงทุกคนอยากที่จะเป็น woman ที่ลูกดูดเต้า คือชีวิตดีปังสุดแบบสับนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เคยปั๊มนมแล้วตอนนี้น้องเข้าเต้าแทน เราหยุดปั๊มได้ไหมคะ นมจะไม่หดใช่ไหมคะ เลี้ยงน้องเองตลอดเวลา คนทั่วประเทศไทยที่อยู่ไลฟ์หน้าสดนี้นะอิจฉาคุณสุวรรณเนนพิมพ์สุวรรณนะคะเนาะตาขนตานี่คือเกรียมแล้วค่ะ ตอนนี้เหลี่ยมตาร้อนค่ะ ตาร้อนลุกเป็นไฟแล้วมันเผานะคะ ขนตามันก็เลยเกรียมไปแล้วค่ะ คุณแม่ค่ะคือจะต้องบอกเลยว่า ผู้หญิงทุกคนอยากที่จะเป็น woman ที่ลูกดูดเต้า เหนื่อยน้อยที่สุด สบายมากที่สุด ลูกอยากกินนมเปิดอก เปิดอก เปิดอกนะคะเนาะไม่ต้องมาเขย่าเต้า ไม่ต้องมาปั๊ม ไม่ต้องมาทะเลาะกับเครื่องปั๊มนมโอ้ยอะไรซิงน้ำน้ำไม่ไหลไหลช้ากวยปั๊มนมอะไรเนี่ยเนาะนี่นั่นนึกออกไหมคะเนาะคือชีวิตดีปังสุดแบบสับนะคะแม่ไม่ได้ปั๊มนม ตอนนี้คุณแม่เอาลูกดูดเต้า อย่างที่แม่โบบอกไง ลูกของคุณแม่ดูด และร่างกายของคุณแม่ค่ะตอบสนอง เมื่อไหร่ที่หัวนมแล้วก็ลานนมได้รับการกระตุ้น มันจะมีการตอบสนองรับคำสั่งว่าเราต้องการที่จะมีนมประมาณเท่านี้ มันจะสร้างน้ำนมมาปริมาณเท่าที่ลูกคุณแม่ต้องการ แต่ไม่ได้สร้างมากมายเกินความจำเป็น ถ้าเป็นคุณแม่นักปั๊มมันจะสร้างมาตอบสนองเท่าวินัยที่คุณแม่มี แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีคุณแม่ที่เอาลูกดูดเต้า เขาสร้างมาตามแค่ที่เด็กคนนี้อยากที่จะกินเขานะคะเนาะ ดังนั้นปริมาณน้ำนมในเต้าของแม่มีพอดีพอเหมาะพอควรเท่าที่เด็กคนนี้ต้องการที่จะกินนมของคุณแม่ออกไป คุณแม่จะมีปริมาณน้ำนมที่พอดีพอเหมาะ ตราบใดที่ลูกของคุณแม่ยังดูดนมจากเต้า ดูดตลอดน้ำนมสร้างมาเท่าที่ลูกของคุณแม่ต้องการ ถามว่ามันจะน้อยลงหดแล้วหมดคาปากไหมไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่หัวนมได้รับการกระตุ้น มันจะมีการสร้างน้ำนมมาตอบแทนเสมอเสมอเสมอตลอดต่อเนื่อง แต่มันจะสร้างมาเท่าที่เด็กคนนี้ต้องการ ถ้าคุณแม่ค่ะไม่ได้เป็นคุณแม่นักปั๊มและคุณแม่ให้ลูกดูดสม่ำเสมอตลอดกินอาหารบำรุงร่างกายตัวเอง กินอาหารบำรุงน้ำนมบ้าง งีบนอนหลับผ่อนคลายไม่เครียดอารมณ์ดี ให้ลูกดูดอยู่เสมอทุกวันคืน คุณแม่จะมีปริมาณน้ำนมแม่นะคะที่สร้างมาอย่างเพียงพอให้ลูกของคุณแม่กิน โอเคไหมคะ